ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ถือเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนไทยจากผลสถิติปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า มักจะเกิดในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับช่วงเวลาการเก็บเกี่ยวของเกษตรกรชาวไร่อ้อย จึงเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขโดยด่วน คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน กรอบวงเงินช่วยเหลือ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย หันมาตัดอ้อยสดส่งโรงงาน แทนการเผาอ้อยก่อนเก็บเกี่ยว เป็นการแก้ไขปัญหามลพิษฝุ่น PM สองจุดห้า กระทรวงอุตสาหกรรมโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้ดำเนินการจ่ายเงินแก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย ให้ได้รับการช่วยเหลือดังนี้ หนึ่ง ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานผลิตน้ำตาลทรายจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ราย วงเงินที่จ่าย เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบหกจุดสามเก้า ล้านบาท สอง ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานผลิตน้ำตาลทรายแดงจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย วงเงินที่จ่าย สิบสองจุดสี่สี่ ล้านบาท สาม ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานผลิตเอทานอลจำนวน สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย วงเงินที่จ่าย หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท นอกจากนี้กระทรวงอุตสาหกรรมยังได้วางแผนแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้อย่างต่อเนื่องเช่น จัดหาเครื่องสางใบอ้อยให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย ส่งเสริมการรับซื้อใบอ้อยเพื่อลดการเผา การลงนามในบันทึกความร่วมมือ การแก้ไขปัญหาอ้อยไฟไหม้ สนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อย และแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงขอรับการสนับสนุนเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล เพื่อลดต้นทุนการตัดอ้อยสด เพื่อเป็นการผลักดันอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ให้เติบโตไปพร้อมกับการรักษาสิ่งแวดล้อม